โน้ตบุ๊กสายพกพาตัวเทพสำหรับนักธุรกิจโดยเฉพาะกับเจ้า Lenovo ThinkPad P สิบสี่ S Gen สาม ที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู AMD Ryzen Pro รีวิวข้างในจะเป็นไงบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะนานๆทีปีหนนะครับที่จะได้จับเจ้าตัว ThinkPad เนี่ยมารีวิวสักทีนะครับผมเพราะว่าตัว ThinkPad เนี่ยไม่ได้เห็นวางท้องตลาดกันง่ายๆนะครับผมแล้วมันหาซื้อค่อนข้างยากด้วยนะโดยเจ้าตัว ThinkPad เนี่ยไอ้วันขออธิบายก่อนนะครับแต่เดิมเนี่ยก่อนที่จะเป็นของ Lenovo นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นของ IBM นะก่อนนะครับผมเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับสายองค์กร Business จ๋าๆโดยเฉพาะเลย โดยรูปทรงโน้ตบุ๊กของเขานะครับจะมีความคลาสสิกเป็นแบบเหลี่ยมๆแข็งๆอึดๆถึกๆทนๆอะไรประมาณนั้นนะซึ่งภายหลังต่อมานะครับทาง Lenovo เนี่ยก็ได้ซื้อตัว IBM ThinkPad เอามาพัฒนาต่อหลักๆแล้วนะครับเจ้าตัว Lenovo ThinkPad เนี่ยจะแบ่งออกเป็น ห้า ซีรีส์ด้วยกันนะครับเริ่มจากซีรีส์เริ่มต้นไปตัวซีรีส์ระดับบนนะครับก็จะเป็นซีรีส์ E ซีรีส์ L ซีรีส์ P ซีรีส์ T แล้วก็ซีรีส์ X นะครับโดยตัวที่เราได้มารีวิวนี้จะเป็นตัวซีรีส์ P ระดับกลางนั่นเองนะมาดูที่ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับสำหรับวัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นพลาสติกรีไซเคิลผสมกับแมกนีเซียมนะครับให้ทั้งในเรื่องของความรักโลกแล้วก็ความแข็งแรงในตัวแถมมีน้ำหนักเบาด้วยนะฝาหลังเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับมีโลโก้ ThinkPad อยู่ที่มุมบนซ้ายตัว i ของเขาเนี่ยจะมีไฟสีแดงติดอยู่ด้วยแล้วก็จากที่ไอ้วันเนี่ยเอามือจับจับฝาหลังของเขาดูนะครับผมก็เป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายอยู่นิดนึงนะครับแต่เอามือลูบๆเนี่ยรอยนิ้วมือเขาหายไปแล้วส่วนมุมล่างขวาตรงนี้นะครับก็จะมีตัวโลโก้ Lenovo แปะไว้ด้วยนะทีนี้มาดูตรงแกนฝาพับตัวเครื่องเขากันบ้างนะครับแกนฝาพับของเขาเนี่ยจะเป็นสองแกนซ้ายขวานะครับแยกออกจากกันนะสามารถกางได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแนบสนิทไปกับโต๊ะเลยนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะส่วนด้านใต้ตัวเครื่องนะครับก็จะมีการเจาะรูระบายความร้อนแล้วก็ที่มุมล่างซ้ายตรงนี้นะครับจะมีแปะคำว่าแมกนีเซียมด้วยนะครับก็คือวัสดุตัวเครื่องเนี่ยจะมีตัวแมกนีเซียมผสมอยู่นั่นเองนะต่อมานะครับมาดูทางด้านพอร์ตเชื่อมต่อตัวเครื่องกันบ้างเริ่มจากทางด้านซ้ายมือตัวเครื่องนะครับก็จะมีพอร์ต LAN ยู เอส บี สามจุดสอง Type C Gen สอง ทั้งหมด สอง ช่องนะครับซึ่งทั้ง สอง ช่องนี้เนี่ยรองรับทั้งการต่อจอแยกและก็ชาร์จไฟ พี ดี ด้วยนะทำเดียวถัดมาก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ล่าสุด แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Type A หนึ่ง ช่องนะครับแล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว Headset สามจุดห้า นะส่วนพอร์ตทางด้านขวานะครับก็จะเป็นตัว Kensington Lock ยู เอส บี สามจุดสอง Type A แล้วก็ช่องระบายความร้อนก็ขยับถัดมานะครับตรงมุมเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องอ่าน Smart Card Reader นะครับตัวเครื่องที่ เอ็น วัน ได้มาเนี่ยไม่มีนะเป็นช่อง Mock Up เฉยๆแล้วก็ด้านหน้าตัวเครื่องนะครับก็จะเรียบๆไม่มีอะไรเลยนะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค balance ตัวเครื่องกันดูบ้างนะครับเป็นโน้ตบุ๊กสาย Business เนี่ย balance ตัวเครื่องมันจะดีหรือเปล่านะเปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ไหมนะครับจับตรงกลางแล้วเปิดมันขึ้นมาปึ๊บปึ๊บโอ้โหรู้สึกว่าเครื่องนี้จะเปิดฝาพับมือเดียวไม่ได้นะอันนี้คือเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะครับอ่า balance อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ยแกนอาจจะดูฝืดๆนิดนึงนะครับเนี่ย ต้องกดตัวเครื่องแล้วก็ดึงขึ้นมานะแต่ตัวแกนหัวพับเนี่ยแข็งแรงมากนะครับแทบไม่มีอาการคลอนเลยนะเนี่ยขยับไปกลายเป็นว่าโต๊ะไอ้บอลเนี่ยสั่นเองซะงั้นนะครับยางรองของเขานี่คือหนึบดีมากเลยคราวนี้นะครับมาดูที่ดีไซน์ภายในตัวเครื่องกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัว ThinkPad พี สิบสี่ เอส เครื่องนี้นะครับชื่อว่า สิบสี่ ก็คือมีหน้าจอขนาด สิบสี่ นิ้วนั่นเองนะครับผมเป็นตัวความละเอียด Full เอช ดี Panel ไอ พี เอส นะครับ Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันนะครับผมแต่รุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือเป็นหน้าจอแบบสัดส่วน สิบหกต่อสิบ นะครับผมเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะจะกว้างกว่าพวกจอ สิบหกต่อเก้า ทั่วไปนะครับส่วนกล้องเว็บแคมของเขานะผมเป็นความละเอียด Full เอช ดี นะมีตัว Privacy Shutter มาให้ด้วยนะครับอันนี้คือที่บอลปิดอยู่จะเป็นสีแดงนะถ้าเปิดก็จะเป็นตัวเลนส์กล้องใสๆประมาณนี้นะครับผมด้านข้างเลนส์กล้องนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ไว้สำหรับสแกนใบหน้านะใช้งานร่วมกับตัว Windows Hello นะครับแล้วก็ไมค์ตัดเสียงนี่ก็มีมาให้สองตัวด้วยกันนะแล้วก็สังเกตตรงขอบจอนะครับผมทางด้านบนด้านล่างก็ด้านข้างของเขาเนี่ยถือว่าบางเฉียบเลยนะครับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดมากๆนะถัดมามาดูดีไซน์ตรงคีย์บอร์ดของเขากันบ้างนะครับ layout เนี่ยก็คือจะเป็นมาตรฐานของตัว ThinkPad เลยนะครับตรงกลางเนี่ยจะมีปุ่มกดสีแดงนะผมเรียกว่า Track Point นะครับใช้งานสำหรับเป็นเมาส์นะครับผมว่าใครที่ใช้งานโน้ตบุ๊ก ไอ บี เอ็ม มาเนี่ยก็คือจะติดการใช้งานตัว Track Point แบบนี้มากๆนะครับวิธีใช้งานก็คือใช้นิ้วชี้เนี่ยแตะตรง Track Point นะครับผมเพื่อขยับเลื่อนเมาส์นะส่วนคลิกซ้ายคลิกขวาเนี่ยใช้นิ้วโป้งนะครับผมกดตรงปุ่มที่อยู่เหนือ Touchpad นะครับเขาจะมีทำพิเศษมาให้นะคือเป็นเอกลักษณ์สำหรับโน้ตบุ๊ค thinkpad โดยเฉพาะเลยส่วน feeling การกดพิมพ์งานอะไรต่างๆเนี่ยโน้ตบุ๊ค thinkpad เนี่ยเขาทำมาดีแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวไอ เอ็ม บอลเองเนี่ยคือยกให้ตัว ThinkPad นี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดเลยนะเวลาพิมพ์งานเนี่ยมันมันมือจริงๆนะครับแต่จะมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับก็คือตัวปุ่มลูกศรของเขาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็มันลั่นไปโดนปุ่ม Page Up Page Down ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็ตัวปุ่มฟังก์ชันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่มุมล่างซ้ายสุดนะครับซึ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นเนี่ยจะเป็นปุ่ม control แทนนะถ้าใครที่ใช้พวก ThinkPad มาตั้งแต่รุ่นแรกๆอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าใครที่เพิ่งหัดมาใช้หรือว่าเพิ่งมาเริ่มใช้ตัว ThinkPad ใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึงนะครับผมส่วนไฟ backlit คีย์บอร์ดนะครับผมก็จะมีสีขาวมาให้สีเดียวนะครับปุ่มเปิดปิดเครื่องก็อยู่ที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับรองรับการสแกนลายนิ้วมือด้วยนะส่วนรูด้านบนตรงนี้นะครับผมที่อยู่เหนือคีย์บอร์ดเนี่ยไม่ใช่ช่องดูดลมเย็นหรือว่าช่องระบายความร้อนนะครับแต่เป็นลำโพงตัวเครื่องนะเรียกได้ว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับซึ่งช่องระบายความร้อนของเขาเนี่ยจะมีแค่ด้านข้างแล้วก็ด้านล่างตัวเครื่องเท่านั้นเลยนะสำหรับวัสดุตรงคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวแมกนีเซียมผสมกับพลาสติกรีไซเคิลนะครับผมให้ผิวสัมผัสที่ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะนี่คือมือไอ้นี่บอลเปื้อนเหงื่อจับไปก็ไม่เป็นรอยนะครับมุมล่างซ้ายตัวเครื่องนะครับก็จะมีสติ๊กเกอร์นะเครื่องนี้คือใช้ ซี พี ยู เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า Pro นะครับผมเป็น ซี พี ยู สำหรับองค์กรที่เน้นเรื่องความปลอดภัยโดยเฉพาะอ่ะเดี๋ยวถัดไปนะผมเรามาแกะดูภายในตัวเครื่องนี้กันดีกว่านะว่าเจ้าตัว ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สาม ตัวนี้เนี่ยภายในมันเป็นไงบ้างนะไอ้บอลก็อยากรู้เหมือนกัน สำหรับภายในตัวเครื่องนะครับ layout อะไรต่างๆของเขาเนี่ยถือว่าวางออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับชุดระบายความร้อนของเขาเนี่ยจะเป็นพัดลมหนึ่งตัวนะครับขนาดใหญ่พร้อม heat pipe สองเส้นนะครับซึ่งก็เพียงพอแล้วนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีการ์ดจอแยกนั่นเองนะครับด้านบนตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นลำโพงสองตัวนะครับอยู่ด้านบนนะซึ่งถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ด้านข้างซ้ายขวาอะไรทำนองนั้นนะครับ เอส เอส ดี ตัวเครื่องนะครับสามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับเดิมๆที่เขาให้มาแล้วเนี่ยเป็นไซส์สองสองแปดศูนย์ขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ นะแล้วก็อีกช่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นไซส์ที่ขนาดเล็กลงมานะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไซส์สองสองสี่สองนั่นเองนะซึ่ง เอส เอส ดี ที่เขาให้มานะผมจะมีซิงค์ระบายความร้อนมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวซิงค์ทองแดงขนาดใหญ่เลยนะหมายถึงตัวเครื่องนี่ก็ถือว่าให้มาก้อนค่อนข้างขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเมื่อเทียบกับขนาดตัวเครื่องนะความจุเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดห้า วัตต์อาวด้วยกันประมาณนี้นะครับส่วนการ์ด Wi-Fi นะครับก็อยู่ที่ด้านบนตรงกลางตรงนี้นะครับมีตัวแผ่นปิดการไฟฟ้าสถิตมาให้ด้วยนะครับซึ่งในอนาคตนะครับถ้าอยากอัปเกรดพวก smart card reader อะไรเนี่ยก็สามารถใส่ได้นะบอลแอบดูตัวโมดูลของเขานะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมีน็อตไขปิดตัว mock up ไว้อยู่นะครับผมถ้าถอดอันนี้ออกถอดแบตออกแล้วใส่ตัวโมดูลที่เป็นตัวอ่าน smart card เนี่ยก็สามารถทำได้เลยนั่นเองนะสำหรับฝาปิดด้านใต้ของเขานะผมวัสดุเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับผมมีตะแกรงดัดฝุ่นด้านในมาให้ด้วยนะครับผมรูที่เขาเจาะก็เป็นรูจริงๆนะแล้วก็ส่วนตัวที่ชอบมากๆเลยก็คือตัวน็อตนะครับซึ่งน็อตทุกตัวนะผมจะติดอยู่กับฝาปิดด้านใต้ตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับจะได้ไม่หล่นหายไปไหนนั่นเองนะนี่ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีสมกับเป็น ThinkPad จริงๆเดี๋ยวถัดไปนะผมจะมาทดสอบประสิทธิภาพของเจ้าตัว Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สาม เครื่องนี้กันนะครับมาดูว่าการใช้งานต่างๆของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างนะ เรามาเริ่มต้นด้วยการทดสอบดูวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เอฟ พี เอส บน YouTube กันก่อนเลยนะครับผมในวันตั้งค่าตามนี้นะครับ สี่ เค สองหนึ่งหกศูนย์ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะผมจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สาม เครื่องนี้เนี่ยสามารถเล่นไฟล์ สี่ เค ได้ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะผมสีสันการแสดงผลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับเป็น Panel ไอ พี เอส ชัดเจนทุกมุมมองอยู่แล้วนะแล้วก็ให้สังเกตนิดนึงนะครับด้วยว่าตัวหน้าจอเครื่องนี้เนี่ยเป็นแบบสัดส่วน สิบหกต่อสิบ นะครับทำให้จะมีตัวขอบบนขอบล่างเหลืออยู่นิดหน่อยเพราะว่าพวกวิดีโออะไรพวกนี้เนี่ยจะแสดงผลเป็น สิบหกต่อเก้า นั่นเองนะ ถัดมานะครับเรามาทดสอบลำโพงตัวเครื่องกันดูบ้างนะครับดูกันว่าเสียงของลำโพงโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะอ่ะอันนี้เปิดเสียงดังอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียงก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดู อ่ะดังขึ้นมาเยอะนะครับ ลองเปิดสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เสียงเนี่ยถือว่าค่อนข้างดังใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัวเสียงของเขาเนี่ยมีมิติค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ด้วยตัวลำโพงของเขาเนี่ยมันอยู่ด้านบนตัวเครื่องตรงนี้นะครับ แยกซ้ายขวานะ เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเสียงเบสเนี่ยอาจจะดูแบบมาไม่ค่อยเต็มสักเท่าไหร่นะ แห้งๆไปนิดนึง คราวนี้นะครับเรามาทดสอบเล่นเกมกันดูบ้างนะครับ อาจจะดูแปลกๆนิดหนึ่งนะ เอาโน้ตบุ๊ค thinkpad มาเล่นเกมนะครับ เกมที่ทดสอบตอนนี้อยู่ก็คือเกม Dota ทู นะ ในส่วนของ Setting Graphic นะครับ ก็ตั้งค่าตามนี้เลยนะ ความละเอียดหน้าจอ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันสองร้อย Full เอช ดี สิบหกต่อสิบ กราฟิกปรับเลื่อนขึ้นมา หนึ่ง ขีดนะครับ เป็นแบบ Medium นะ สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับ ตรงนี้เนี่ยสังเกตได้ว่า frame rate เนี่ยคือวิ่ง หกสิบ บวกๆเลยนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวการ์ดจอ on board ของ ซี พี ยู Ryzen ห้า Pro ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ความแรงของเขาเนี่ยคือแรงระดับหนึ่งใช้ได้เลยนะเนี่ย เอามาเล่นเกมเบาๆ Dota ทู ปรับ Medium คือ frame rate วิ่ง หกสิบ บวกๆนะครับ จังหวะที่ fight กันหนักๆเนี่ยอาจจะมี drop ลงมาเหลือ ห้าสิบ สี่สิบ นิดๆบ้างนะครับผมบางจังหวะนะ แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็คือวิ่งอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบ กันเลยทีเดียว แล้วก็มาดูเกมเบาๆอย่าง The Sims สี่ กันบ้างนะครับ ในส่วนของ Setting Graphic เนี่ยไอ้บอลปรับเป็นแบบ Ultra เลยนะครับผม Graphic Quality เนี่ยแล้วก็ความละเอียดหน้าจอเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งพันสองร้อย ตาม Native หน้าจอนะครับ Refresh Rate เนี่ยอ่ะตั้ง Default ไว้ดีกว่านะครับผมปิด VSync ไปนะปึ๊บ Apply ไป สังเกต frame rate ที่มุมบนซ้ายนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ประทับใจมากนะ เล่น The Sims สี่ ปรับ Ultra frame rate เนี่ยคือประมาณ ห้าสิบหกสิบ เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเล่นได้ลื่นๆนะครับ ถ้าซูมเอาออกมา frame rate ก็จะ drop ลงมาเหลือประมาณสัก ยี่สิบ ปลายๆ สามสิบ ต้นๆนะครับ เชื่อเถอะว่าถ้าเพื่อนๆปรับความละเอียดต่ำกว่านี้เนี่ยก็เล่นได้แบบ หกสิบ บวกๆ สบายๆนะครับเนี่ยก็คือเอามาเล่น The Sims Dota เกมเบาๆอะไรอย่างเงี้ยตัวการ์ดจอ onboard ของ Ryzen ห้า Pro เครื่องนี้คือเอาอยู่เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูทดสอบการตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับผมด้วยโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะฟุตที่ใช้เนี่ยก็คือถ่ายมาเป็นแบบ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับก็คือฟุตเดิมที่เราเคยทดสอบกับโน้ตบุ๊กหลายๆเครื่องก่อนหน้านี้เห็นได้ว่าฟุตอะไรต่างๆเนี่ยคือใส่เอฟเฟกต์อะไรค่อนข้างเยอะนะครับมีการเกรดสีด้วยนะเดี๋ยวเราทดสอบเล่น Playback กันดูก่อนนะครับขยับซ้ายขวาปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่าอาจจะมีการโหลดนิดนึงนะครับผมไม่ได้เร็วปื๊ดปาอะไรขนาดนั้นประมาณแบบวิครึ่งเกือบเกือบสองวินะเนี่ยลองสลับซ้ายขวาดู อืมเราทดสอบเล่นตัวนี้มี transition เยอะๆนะครับ ปาบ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 อ่าถือว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลแต่อาจจะโหลดนานนิดหน่อยนะเรียกได้ว่ามาตัดต่อคลิป สี่ เค เนี่ยคือพอไหวนะ เดี๋ยวเรามาดูการ Export ไฟล์กันบ้างนะครับ คลิปความยาว เจ็ด นาที ยี่สิบ วิ สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม Effect Transition เกรดสีอะไรต่างๆ ก็จากที่เพื่อนๆเห็นไปนะครับ Bitrate สี่สิบ เอ็ม บี พี เอส นะว่าตัวเครื่องนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณกี่นาทีในการ Export ไฟล์นะครับอ่ะลองคลิกไปเลยนะ เดี๋ยว เอ็น วัน จะปล่อยให้มัน render ไปก่อนสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ จะได้กะเวลาคร่าวๆได้นะ ตอนนี้ก็คือเวลาผ่านไปสักประมาณนาทีกว่าๆเกือบสองนาทีนะครับ เวลาที่เหลือในการ Export เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม นาทีนะครับ เท่ากับว่าคลิปนี้เนี่ยจะใช้เวลานะครับตีกลมๆเนี่ยก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก นาทีนะครับผม
ทดสอบกล้องเว็บแคมเจ้าตัว Lenovo ThinkPad P สิบสี่ S Gen สาม เครื่องนี้นะครับดูกันว่าคุณภาพเสียงแล้วก็คุณภาพภาพเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้คืออัดมาเป็นแบบความละเอียด Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผม ซึ่งถ้าดูจากสายตาไอ้บอลตอนนี้เนี่ยภาพเนี่ยคุณภาพถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ขนาดห้องไอ้บอลเนี่ยมืดๆแบบนี้นะ ถ้าดูจากสายตาตอนนี้เนี่ยภาพถือว่า noise ค่อนข้างน้อยนะครับ มาทดสอบเปิดปิดตัว privacy shutter กันดูนะ อันนี้คือเปิดไว้อยู่นะครับ ถ้าปิดไปปุ๊บ อ่าเนี่ยก็จะมืดตึบนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเครื่องเนี่ยมันอัดต่อหรือเปล่านะ ถ้าเปิดกลับมาคืนนี่เลยนะครับ อ่ามันก็สว่างกลับมานะครับ แล้วก็มีการปรับ white balance ให้ด้วยนะ เดี๋ยวทดสอบระยะโฟกัสกันดูนะครับ เอามือไปใกล้กล้องเว็บแคม จากขาวๆนะครับ นี่เลยมีระยะโฟกัส เห็นลายมือไอ้บอลชัดเจนนะ เดี๋ยวเราทดสอบเสียงซ้ายขวากันดูบ้างนะครับ ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูในคลิปกันอีกที
ส่วนผลทดสอบอื่นๆนะครับผมตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม ที่ไว้ทดสอบประสิทธิภาพของ ซี พี ยู AMD Ryzen ห้า Pro หกหกห้าศูนย์ ยู หก Core สิบสอง Thread จะได้คะแนน Multi Core อยู่ที่ เก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆ มาตรฐานทั่วไปนะครับ Single Core นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเก้า แต้มนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะถัดมาผลทดสอบ เอส เอส ดี ตัวเครื่องให้มาเป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ ขนาด หนึ่ง เทราไบต์ ใช้ได้จริงอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสาม กิก มีความเร็วในการอ่านอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เมกะไบต์ per sec ความเร็วในการเขียนอยู่ที่ หกพันหกร้อยแปดสิบ เมกะไบต์ per sec ก็คือให้ตัวความเร็วสูงมาเลยนะ แต่แอบจะมีข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ ก็คือตรงค่า read random โฟร์ เค แถวที่สามนี่เนี่ยอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับผมแค่หลักร้อยเท่านั้นเองทีนี้มาดูผลทดสอบขอบเขตสีหน้าจอนะครับ หลังจากที่ calibrate หน้าจอด้วยตัว Spyder X Elite เท่ากับว่าเจ้าตัวหน้าจอ ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สาม เครื่องนี้นะครับ จะมีขอบเขตสีอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานปกติทั่วไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถ custom เอาพวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องเพิ่มเงินด้วยนะต่อมาผลทดสอบแบตเตอรี่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้คือไอ้วันเอาไปต่อ Wi-Fi ดู YouTube ปิดแสงไฟคีย์บอร์ด เปิดแสงหน้าจอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เปิดเสียงลำโพงดัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเจ้าตัว ThinkPad เครื่องนี้เนี่ยสามารถดู YouTube ได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมงกับอีก ห้าสิบแปด นาทีนะครับ ถือว่าแบตเตอรี่เครื่องนี้เนี่ยอึดมากๆเลยนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยผลทดสอบความร้อนตัวเครื่องนะครับ หลังจากได้ไปทดสอบเล่นเกมตัดต่อมานะครับ อุณหภูมิตัว ซี พี ยู นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ แต่จากที่เราสังเกตดูตอนเล่นเกมนี้เนี่ย อุณหภูมิ ซี พี ยู นะครับ จะสูงสุดราวๆสัก เก้าสิ สิบสอง เก้าสิบสาม องศาด้วยกันนะ ส่วน on board ของเขาเนี่ยก็ร้อนสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก องศานะครับ ก็ถือได้ว่าการระบายความร้อนของเขาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จากที่บอลเอามือจับจับมาดูนะครับผมความร้อนตัวเครื่องของเขาเนี่ยจะร้อนตรงบริเวณตรงตัว R ตัว T แล้วก็ตัว F ตัว G ตรงกลางๆเครื่องแถวนี้นะครับ ส่วนทางด้านขวามือตัวนี้ก็คือไม่รู้สึกร้อนเลยนะ แล้วก็หากใครที่กังวลว่าตัวพัดลมความร้อนจะเป่ามือตรงนี้นะครับ ซึ่งจากที่บอลใช้งานมาเนี่ยลมก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป่ามือจนน่ารำคาญอะไรนะ สรุปนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Lenovo ThinkPad P สิบสี่ S Gen สาม เครื่องนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊คสาย Business อีกตัวหนึ่งที่น่าซื้อมาใช้งานมากๆนะครับด้วย ซี พี ยู ของเขาเนี่ยที่เป็นตัว เอ เอ็ม ดี Ryzen Pro นะครับที่จะมีความปลอดภัยมากกว่า ซี พี ยู Ryzen ปกตินะครับเหมาะสำหรับองค์กรหรือว่านักธุรกิจนะครับที่ข้อมูลภายในตัวเครื่องเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับมันกันพวกมัลแวร์หรือว่าไวรัสเนี่ยได้ระดับตัวชิปกันเลยทีเดียวซึ่งเจ้าตัว Ryzen ห้า Pro หกหกห้าศูนย์ ยู เครื่องนี้เนี่ยตัวการ์ดจอบอร์ดของเขาเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นตัว Radeon หกหกศูนย์ เอ็ม เนี่ยจากที่ทดสอบมาคือเอาไปเล่นเกมเบาๆอย่าง Dota ทู หรือว่า The Sims เนี่ยก็คือไหวสบายๆ พูดง่ายๆก็คือได้เรื่องของทั้งความแรงและก็ความปลอดภัยนั่นเองนะครับรวมถึงสเปคภาพรวมของเขาเนี่ยที่มันสามารถ custom ได้นะผมตามหน้าเว็บเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าจะเอาแรมเท่าไหร่กี่กิกฮาร์ดดิสก์กี่กิกจะเอาตัวอ่านสมาร์ทการ์ดไหมหรือว่าจะเอา Wi-Fi แบบไหนนะครับก็คือ custom ได้หมดเลยนะมันค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆนะครับสำหรับตัวโน้ตบุ๊ค thinkpad อะไรประมาณนี้รวมถึงจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือวัสดุดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกรีไซเคิลผสมแมกนีเซียมแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่ายนะอันนี้คือชอบจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของความทนทานของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาผ่านพวกมาตรฐาน military standard ด้วยนะก็คือทนร้อนทนฝุ่นทนการตกกระแทกเนี่ยได้ระดับ military grade เลยนะนอกจากนี้นะครับก็คือในเรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยที่ให้มาค่อนข้างครบนะครับแม้ว่าตัวเครื่องจะบางๆเล็กๆแบบนี้เนี่ยแต่ก็ยังมีพอร์ตแลนมาให้นะ ยู เอส บี Type C ของเขาเนี่ยก็รองรับทั้งการชาร์จไฟต่อจอแยก ยู เอส บี Type A นี่ก็มีมาให้แบบ สอง ช่องไม่กักเลยนั่นเองนะแถม เอช ดี เอ็ม ไอ ของเขาเนี่ยก็เป็นเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง ด้วยนะครับเอาไปต่อพวกจอ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยก็ไหวนะส่วน Feeling Keyboard การพิมพ์งานอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่มันพิเศษกว่ารุ่นอื่นเนี่ยก็คือมีตัว Track Point นะครับเป็นเอกลักษณ์ของโน้ตบุ๊ค thinkpad โดยเฉพาะนะผมแล้วก็ตัว Touchpad นี้เนี่ยจากที่บอลใช้งานมา สองถึงสาม วันเต็มๆนี้เนี่ยตัว Touchpad ของเขาเนี่ยไอ้บอลรู้สึกได้เลยว่ามันพิเศษกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆนะครับมันมีความนุ่มลื่นแล้วก็แม่นยำมากกว่า Touchpad รุ่นอื่นๆจากที่บอลเคยสัมผัสมานะอีกทั้งแบตเตอรี่ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างอึดใช้ได้เลยนะครับจากที่ทดสอบเอาไปดูวิดีโอ YouTube เนี่ยสามารถดูได้ถึง เจ็ด ชั่วโมงเกือบเกือบแปด ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ส่วนข้อสังเกตของเขาผมจากที่แอดมินบอลใช้งานมานะครับเรื่องแรกเลยนะก็คือตัวปุ่มฟังก์ชันของเขาเนี่ยที่มันไปอยู่ที่มุมล่างซ้ายนะครับส่วนตัวแอดมินบอลเองเนี่ยคือใช้พวกคีย์บอร์ดแบบ full size นะครับกับ พี ซี หรือว่ากับโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆเนี่ยปุ่ม Control มันอยู่ที่มุมล่างซ้ายแทนนะครับทำให้เวลาที่มันจะกดปุ่ม Control C Control V หรือว่าจะกด Control Shift อี เอส ซี เพื่อเปิด Task Manager เนี่ยมันจะแบบลั่นๆกดผิดบ่อยๆนะครับซึ่งต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักนะหรือว่าถ้าใครที่ชิน Layout Notebook ThinkPad แบบนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ตัวปุ่มลูกศรของเขาเนี่ยที่ปุ่ม Page Up Page Down เนี่ยมันติดกับตัวปุ่มลูกศรไปหน่อยนะครับอันนี้คือแอดมินบอลเนี่ยเป็นคนนิ้วใหญ่ก็ลั่นบ่อยเหมือนกันแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือ balance ตัวเครื่องนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่ามันน่าจะทำ balance ได้ดีกว่านี้นะครับก็คือตัวเครื่องเนี่ยไม่สามารถเปิดปิดฝาทับมือเดียวได้นะครับนี่เลยนะเนี่ย ตัวเครื่องแบบแกนฝาพับของเขามันค่อนข้างแข็งมากๆนะครับเนี่ย มันติดมากับตัวเครื่องเลยนั่นเองนะมันน่าจะแบบเปิดมือเดียวแบบง่ายๆแบบนี้นะไม่ต้องแบบใช้มือสองมือจับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือน้ำหนักตัวเครื่องนี้เนี่ยที่ถือว่าค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับตัวเครื่องเนี่ยหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะผมถ้าไปเทียบกับโน้ตบุ๊กไซส์บางๆเบาๆรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันจะหนักแค่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือว่า หนึ่งจุดสอง เท่านั้นนะคือตัวนี้เนี่ยจะหนักกว่ารุ่นอื่นประมาณสัก สองถึงสาม ขีดได้เลยกับอะแดปเตอร์ของเขานะครับที่เป็นแบบอะแดปเตอร์แยกเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่นะครับที่ต้องมีสาย เอ ซี แล้วก็มีหัวฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็น Type C นะครับส่วนตัวมองว่ามันน่าจะให้อะแดปเตอร์ที่เหมือนมือถือมากกว่านะผมจะได้พกพาสะดวกนะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ด้วยกันนะครับหัวฝั่งนี้ก็เป็น Type C นะผมเสียบชาร์จกับช่องไหนก็ได้ของตัวโน้ตบุ๊กนะ สำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับ Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สาม เครื่องนี้เนี่ยสเปคที่เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า Pro หกหกห้าศูนย์ ยู หก Core สิบสอง Thread นี้เนี่ยจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทด้วยกันนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่าย Lenovo ทั่วประเทศนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านตัวเว็บไซต์ของ Lenovo ก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันจะปรับตามสเปคที่เราเลือกเข้าไปนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Lenovo ThinkPad พี สิบสี่ เอส Gen สาม เครื่องนี้นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ Channel คอมคร้าบกันด้วยนะครับ